วัฒนธรรมยังคงหลงเหลืออยู่ในพื้นที่ที่มีความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวไทยนะคะ นั่นก็คือที่นี่ค่ะอำเภอศรีขอรภูมิค่ะ และสิ่งที่หนูอยากจะขอกล่าวนะตรงนี้นะคะ ที่หนูตั้งใจจะมากล่าวเลยนะคะ ก็คือ ในตอนนี้ไงแน่ให้อยากออนประเทศไทยเกิดความรักความสามัคคีขึ้นอะโตสีขอ เพราะว่าเวขนาดเนี้ยหนูแม่แซมไซก็ก็กูเกิดกำลังใจออนไฮโม เพื่อนสาวงามผู้เข้าประกวด แล้วก็อยากจะขอขอบคุณไปยังท่านผู้จัดงานนะคะ ท่านปุยพื้ใจดีนะคะ ที่จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ขึ้นมาทำให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชนชาติพันธุ์กุย และสามารถยกระดับได้ไปในระดับโลกในอนาคตนั่นเองค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
โอ้โห แต่ละท่านนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ ถือว่าเป็นลูกหลานชาวกุยนะคะ ที่ภาคภูมิใจในความเป็นเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของกลุ่มชาติพันธุ์กุยของเรานะคะเอาละค่ะ
ต่อไปผู้ประกวดหมายเลขสิบสี่ครับ
เมื่อสักครู่สิบห้าต่อไปหมายเลขสิบสี่คุณพิชิตค่ะ
สิบสี่ครับคำถามของคณะกรรมการท่านที่หนึ่งนะฮะท่านถามว่า ในปัจจุบันคนรุ่นใหม่ ภูมิใจ แต่ไม่กล้าแสดงออกในชาติพันธุ์ จนถึงขั้นวิกฤตด้านภาษา ท่านจะทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่ หันมาสนใจและภาคภูมิใจสืบสานภาษาแม่ต่อไป อีกครั้งนะฮะ ในปัจจุบันคนรุ่นใหม่ ภูมิใจแต่ไม่กล้าแสดงออกในชาติพันธุ์ จนถึงขั้นวิกฤตด้านภาษา ท่านจะทำอย่างไรให้คนรุ่นใหม่ หันมาสนใจและภาคภูมิใจ สืบสานภาษาแม่ต่อไปครับ เชิญครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ คริสเตียนอยากจะเผยแพร่เชิญชวนให้วัยรุ่นหรือทุกคนได้พูดภาษากุย อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชนชาติพันธุ์ของตนเองนะคะ เพราะมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ ภาษาที่มีความภาคภูมิใจเป็นเอกลักษณ์ค่ะ คริสเตียนก็จะเผยแพร่โดยเป็นคนพูดแนะนำภาษากุย ผ่านทางโลกโซเชียลค่ะ เพราะในปัจจุบันนี้มีคนเข้าถึงโลกโซเชียลได้ง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนวัยไหนนะคะ เข้าถึงโลกโซเชียลได้ง่าย คริสเตียนก็เลยจะเผยแพร่ทางโลกโซเชียลค่ะ แม่โพแซมไซครบนะครบใดก็แน่น การอาซองในชาติพันธุ์ของตนเองมัวไฮเกิดเจ้า จงภูมิใจในชาติพันธุ์ของตนเอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อก็นี่เป็นลูกหลานชาวกุยเช่นเดียวกัน
ใช่
อยากให้เด็กยุคใหม่นะคะที่ภูมิให้ภูมิใจ
อืม ภูมิใจที่เกิดเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กุยอ่ะ
ให้ภูมิใจ ใช่ค่ะอนุรักษ์ทางวัฒนธรรมภาษาแล้วก็เรื่องราวต่างๆให้ดำรงคงอยู่และสืบทอดต่อไปเนาะ
อ่านะฮะ ครับผมก็เยาวชนวันนี้เป็นผู้รับมรดกของชาติ
ค่ะ ถูกต้องค่ะพี่วิชิต
ในภายภาคหน้าแน่นอน
แน่นอนเลยค่ะสาวงามหมายเลขสุดท้ายแล้วค่ะสิบสองค่ะเปิดซองคำถามได้เลยนะคะ
นะครับ สิบด้วย ได้คำถามของคณะกรรมการ ท่านที่สองนะฮะคำถามมีอยู่ว่า ท่านคาดหวังเกี่ยวกับพรบชาติพันธุ์ที่เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ผ่านวาระที่หนึ่ง และจะประกาศเป็นกฎหมายในเร็ววัน กลุ่มชาติพันธุ์จะได้ประโยชน์อะไรจากการมีกฎหมายฉบับดังกล่าว ฟังอีกครั้งนะลูกนะ ท่านคาดหวังเกี่ยวกับพรบชาติพันธุ์ที่เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ผ่านวาระที่หนึ่งและจะประกาศเป็นกฎหมายในเร็ววัน กลุ่มชาติพันธุ์จะได้ประโยชน์อะไรจากการมีกฎหมายฉบับดังกล่าวเชิญครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ จากคำถามข้างต้นนะคะที่ว่ากฎหมายผ่านพรบที่ทางกลุ่มชาติพันธุ์จะได้รับกฎหมายขึ้นมา รู้สึกเป็นเกียรติและก็ภาคภูมิใจนะคะ ดีใจกับกลุ่มชาติพันธุ์กุยเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีกฎหมายคุ้มครองในกลุ่มชาติพันธุ์ของเรา เพราะกลุ่มชาติพันธุ์ของเราถือว่าเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีมรดกอันล้ำค่า ที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ ที่ควรค่าแก่การคงอยู่คู่กับชาวกุยคนไทยรวมถึงพี่น้องประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศลาว เวียดนาม กัมพูชานะคะ การมีพรบพรบคุ้มครองก็ถือว่าเป็นสิ่งป้องกันภัยหรือว่าเป็นสิ่งที่ยืนยันว่ากลุ่มชนชาติพันธุ์กุยมันจะไม่มีวันสูญหายไปไหนนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งเลยที่จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์กุยเนี่ยยังคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆก็คือ ทุกคนมีความภาคภูมิใจ ในสิ่งที่เป็นกุย ในสิ่งที่เป็นชนชาติพันธุ์กุย การแต่งกายวัฒนธรรมต่างๆ การกิน วิถีชีวิตของกุย สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจ และตัวดิฉันเองก็ภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนกุย และอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์กุย และแน่นอนค่ะว่าดิฉันเป็นครูภาษาไทย ก็จะถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง
ในการอนุรักษ์ภาษาวัฒนธรรมต่างๆ ถ่ายทอดผ่านนักเรียนนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่สามารถเผยแพร่วัฒนธรรมต่างๆ ให้กับนักเรียน แน่นอนว่าลูกหลานในปัจจุบันก็จะต้องได้รับความรู้ในเรื่องของชนชาติพันธุ์กุย ภาษาต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ผมเพิ่งรู้นะ
เป็นครูภาษาไทย
ไม่ผ่านวาระที่หนึ่งแล้วนะครับปรบมือให้กับพี่น้องชาวกุยนะฝากท่านนายกครับช่วยผลักดันเข้าสู่วาระของสภาผู้แทนราษฎรให้
<laughs> โอ้ <laughs>
ให้มันได้เลยนะฮะตอนนี้ผ่านวาระหนึ่งแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะฮะตอนนี้คือ
พรบพรบนี้ผ่านเมื่อไหร่นะคะนั่นแสดงความว่าความหมายว่าชาวกุยเรามีตัวตนที่จะต้องได้รับการดูแลนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่
เอาละค่ะ เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจดิฉันฟังคำตอบจากน้องๆผู้เข้าประกวดทั้งห้าท่านที่ผ่านเข้ามาสู่รอบนี้แล้ว
เป็นไง
จากคำถามกรรมการต้องบอกเลยค่ะเป็นคำถามที่ยากแล้วก็หินมากๆนะคะ บอกเลยถ้าสาวงามหรือใครที่ไม่มีความรู้ความสามารถจะไม่สามารถตอบคำถามของกรรมการได้อย่าง
แต่ โอ้โห
น่าฟัง แบบนี้นะคะ ต้องชื่นชมน้องๆทั้งห้าคนปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วก็ชื่น
ยอดเยี่ยมมากๆเลย
ชื่นชมคณะกรรมการที่คัดเลือกทั้งห้าคนด้วยนะฮะ
คัด คัดคัดมาแบบ
เพราะว่าเมื่อกี้
สุดยอดจริงๆ
ขออนุญาตครับท่านนายกครับเมื่อกี้ได้ยินคุยกับท่านสนบอกว่าน้องๆทั้งห้าคนเนี่ยคำถามคำพูดในแต่ละประโยคเนี่ยสุดยอดจริงๆ
สุดยอดมากๆเลย
ประกวดสาวงามลอยกระทงไม่ถึงขนาดนี้นะฮะ
<laughs> เราฟังโอ้โหทำไมลูกหลานชาวกุยเนี่ยทำไมพราวขนาดนี้
นะฮะ โอ้
มีความสามารถมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็มีคุณสมบัติต่างๆและที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะเลือดเนื้อหัวใจของน้องๆมีคำว่ากลุ่มชาติพันธุ์ชาวกุยอยู่ในหัวใจนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดมากๆเรามีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความหวังอย่างแน่นอนว่าเรื่องราววัฒนธรรมที่ทรงคุณค่าของเราชาวกุยไม่สูญหายแน่นอนเพราะมีน้องๆที่จะเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ได้สืบสานต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างแน่นอนค่ะปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะท่านคะ
ครับเดี๋ยวเราต้องรอคะแนนจากคณะกรรมการเลยเนี่ย
ถูกต้องค่ะเอาละค่ะช่วงนี้ให้น้องๆได้พักผ่อนก่อน
อ่า ใช่
นะคะ